สวัสดีค่ะ วันนี้กุ๊กก็จะมาคุยกับผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ช่วงนี้ก็ มักจะอยู่กับลูกเนาะ ก็อาจจะมีปัญหากันเรื่องเล่นมือถือนะคะ ทำไมน้องๆอ่ะเล่นมือถือลืมเวลาไปเลย แล้วก็เวลาที่เราเก็บมือถือเนี่ย เด็กๆก็มักจะงอแง เราจะมีวิธีการแก้ไขเรื่องนี้ยังไงนะคะ มันก็มีอยู่สองวิธีก็คือ ช่วงแรกก็คือต้องคุยกับลูกดีๆนะคะ ก็ต้องถามลูกว่าถ้าลูกอยากเล่นเนี่ย ก็ให้เวลาไว้ค่ะ ก็คือจำกัดไว้ว่าลูกเล่นได้วันละหนึ่งชั่วโมงนะ แต่ก่อนที่จะเล่นได้ ลูกต้องทำการบ้านอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ค่อยจะเล่นได้ เช่นวันนี้เราจะเล่นลูกจะเล่นประมาณวัน เอ่อ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น ดังนั้นช่วงกลางวันเนี่ยลูกต้องทำงาน ทำการบ้าน ทำงานบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง แต่เมื่อเล่นแล้วก็มักจะเป็นปัญหาเล่นแล้วไม่หยุดนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเงื่อนไขที่สองค่ะ ก็คือให้เวลาลูกเพิ่มมากขึ้น แต่ให้ลูกเนี่ยนอกจากเล่นแล้วต้องเรียนจากใน คอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือด้วย เช่นสมมุติว่าให้ลูกเนี่ยนะคะไปเข้าไปในเว็บไซต์ที่มันเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ให้ลูกเขียนน่ะอย่างน้อยนะคะ สิบคำนะคะ โดยที่ดูจากในเว็บไซต์ที่แม่ต้องดู ต้อง ต้องเหมือนแม่ต้องดูก่อน คุณแม่ต้องดูก่อนนะคะว่าการบ้านเนี่ย เออ วันนี้จะเอาเรื่อง Animal นะคะ ให้ สิบ คำ โดยที่ดูจาก YouTube เด็กๆก็จะดูไปด้วย แล้วก็ให้เขียนคำศัพท์ไปด้วยค่ะ ก็แล้วก็ให้ส่งงาน ดังนั้นเมื่อส่งงานเสร็จเรียบร้อยในชั่วโมงแรก ชั่วโมงที่สองลูกก็จะเล่นได้ สรุปลูกก็จะเล่นได้แค่หนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ชั่วโมงแรกก็เป็นการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ก็น่าจะให้ให้รู้สึกว่าลูกเนี่ย อืม รู้สึกแบบ อืม ยังไงดี รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ถูกบีบคั้นกับตรงนี้มากมาย รู้สึกว่าได้เล่นมือถือมากยิ่งขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอให้พวกเราผ่านช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ